สวัสดีครับพบกับรายการโนรา Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเดิมเกม The Last Stand Union City เกมนี้เลย โอเค ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ฟาด ฟาด เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีบ้านเยอะ ไปไหนก่อนขึ้นบันไดโอ้ยทางนี้ดีกว่า โอ้โห กูเลือกผิดทางมาวะ อ๋อกด เอมันจะเก็บให้หมดเลย ไฮ เจ้าลุงหัวโล้น เฮ้ยมาดูของของเราเดี๋ยว damage 8 damage 12โอ้ยมีแต่ของกาก กาก อย่างนี้ดีกว่าไหม เมื่อกี้เหมือนได้แว่นแล้วไหมอ่ะ ใช่มัน โอเคครับ โอ้ยป้า นี่ หมาไม่พูดไม่เสียงเลย อุ้ยไม่ใช่หมานี่มันดักหลอกเลยนี่หว่า เอ๊ะพื้น ไม่รู้ อะไรวะไม่รู้เรื่อง มีล็อกด้วย คราวนี้ไปด้านนี้มั่ง กูถามจริงๆบ้านมีกี่ห้องวะ โอ้โหกูถามแค่นี้จะมาต่อยกูเลยฮะ มันใช่เก็บอะไรบางอย่าง โอ้โห โอ้โหอะไรอีกเนี่ย ก็เล่นไม่เป็นนะ นี่ หนังสือมีหนังสือนั่นไง นี่ถามว่าทุกหนังสือต้องมีหนังสือหรือวะ เออ จริงละจริงละ เก็บให้หมด ขยะขยะให้อะไรเก็บให้หมด อ้าวล็อกด้วย เฮ้ยนี่ไง รัวเลย อ้าว ทำไงวะ ปลดล็อกไม่เป็นซะด้วย ยังไงยังไงทำไงต่อทำไงต่อ เอาหลุดเลย ไม่ต้อง กดยังไงวะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาล็อก อ่ะเมื่อกี้ก็เปิดไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้า กูงง กูละงง เออกูจะเปิดล็อกกูจะปลดล็อก กูก็งงแล้วเนี่ย50 EX โอเคงั้นก็ลองไปใหม่ อีกรอบ ไม่มีอะไรเนี่ย สงสัยต้องหาให้ทั่วละ ไม่มีอะไร ก็เก็บหมดแล้วนี่ว่า ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ หรือว่าเกมบั๊ก ไม่ใช่ใช่ ไม่น่าใช่นี่ว่า ลองไปใหม่ โอ้ย งง เฮ้ยอ๋อตัวเอฟเปิดไปใช้ เอาลงไงวะ เปิดไม่ใช่มันเรียกผีเปล่าเนี่ย เนี่ยก็ไม่ได้ เอ๊ะกูทำอะไรโอ้โห ตกใจเนี่ย ทำยังไงให้ได้วะ ก็รู้มันล็อก ได้ไม่เข้าใจ นี่ไงแว่นตา โอ เค เอ๊ะทำไมมันไปไม่ได้วะ อยู่ในบ้านนี้ดิ กดลบอะไรบ้างวะเนี่ย หรือว่าอยู่บ้านนู้น เฮ้ยหรือว่าต้องอัพเวลเนี่ย ถือว่านี้มันก็มีหลายๆห้องที่เคยเอามาแล้วเนี่ย ก็เอามาแล้วด้วยว่า งงเลย ก็ขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ